สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านวันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งครั้งกับอาจารย์อมรรัตน์นะคะสำหรับคลิปนี้เป็นการพยากรณ์ชาวราศีมีนนะคะประจำเดือนพฤษภาคมนะคะการพยากรณ์จะมุ่งเน้นกลุ่มดาวที่โยกย้ายในเดือนนี้นะคะซึ่งเดือนนี้ค่ะมีดาวใหญ่นะคะย้าย ถึงสามดวงด้วยกันและก็มีดาวจรที่เดินประจำเดือนด้วยนะคะฉะนั้นก็ส่งผล เกณฑ์ที่สำคัญสำคัญให้กับชาวราศีมีนในเดือนนี้ด้วยค่ะตั้งแต่เดือนมีนาคมเป็นต้นไปนะคะก็มีทั้งจุดแข็งจุดดีตรงนี้เพื่อนๆก็สามารถนำไปปรับไปใช้กับชีวิตและจุดอ่อนก็ต้องระมัดระวังการพยากรณ์จะดูแบบเกณฑ์กว้างๆทั่วไปนะคะไม่ได้เจาะจงมุ่งหมายดวงของท่านใดท่านหนึ่งโดยเฉพาะฉะนั้นให้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะในเดือนนี้ค่ะดาวใหญ่สามดวงด้วยกันนะคะโดยเฉพาะดาวราหูส่งผล เหตุการณ์เปลี่ยนแปลงแบบฉับพลันนะคะโดยเฉพาะเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีกระแสใหม่ๆจะสังเกตช่วงนี้ เอ ไอ เข้ามาหุ่นยนต์เข้ามานะคะเทคโนโลยีสมัยใหม่เริ่มเข้ามามีบทบาทสำคัญมากขึ้นฉะนั้นค่ะชาวราศีมีนก็ต้อง ปรับตัวตามด้วยค่ะโดยเฉพาะหากคุณเป็นลูกจ้างทำงานประจำจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับระบบ ระบบที่เกี่ยวข้องกับงานที่คุณทำนะคะองค์กรที่คุณทำอาจจะนำสิ่งใหม่ๆเข้ามาเกี่ยวข้องกับมาดูนะคะในเดือนนี้ค่ะดาวที่สำคัญเลยนะคะก็เป็นดาวใหญ่นะคะ ที่มีการย้ายในเดือนพฤษภาคมดาวราหูค่ะนะคะดาวราหูจะเริ่มย้ายตั้งแต่วันที่ห้าพฤษภาคมนะคะและตามด้วยดาว ดาวพฤหัสย้ายวันที่สิบสามและก็ตามมาด้วยวันที่สิบเก้าคือดาวพระเสาร์สามดาวนี้เป็นดาวใหญ่ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลันครั้งใหญ่ด้วยนะคะดาวราหูค่ะนะคะโยกเข้าภพเรือนนะคะ ของชาวราศีนะคะมินเนี่ยก็คือภพเรือน นะคะที่ต้องระมัดระวังเยอะหน่อยเพราะจะเกี่ยวกับวินาศนะคะภพเรือนวินาศหรือเป็นราศีกุมนั่นเองในหลักโหราศาสตร์ดวงเมืองก็คือราราหูกับบ้านเก่าแต่เป็นภพเรือนของชาวราศีมีนคือวินาศนะคะมีทั้งจุดดีและจุดต้องระมัดระวังค่ะเนื่องจากดาวราหูเนี่ยโคจรกลับภพเรือนตัวเองและก็มีดาวประจำคือดาวราหูในหลักโหราศาสตร์จีนจะถือว่าดีแต่หลักโหราศาสตร์ไทยต้องระมัดระวังจะสังเกตหมอดูประเทศไทยเราออกมาพยากรณ์ในเชิงลบค่อนข้างเยอะแต่เนื่องจากศาสตร์ที่ดิฉันศึกษาเป็นศาสตร์บูรณาการค่ะมุ่งเน้นศาสตร์ไทยบวกกับศาสตร์ตะวันตกเป็นหลักนะคะซึ่งการพยากรณ์ของราหูอยู่ที่ตัวคุณเลยค่ะราหูเป็น นะคะเป็นสายที่ตัวคุณโฟกัสสิ่งใดสิ่งนั้นเกิดขึ้นนะคะพูดง่ายๆถ้าจิตคุณขยันขันขันแข็งนะคะเรียนรู้พัฒนาตนเองโฟกัสไปด้านดีด้านศีลธรรม สัมมาอาชีพสิ่งนั้นก็เกิดขึ้นแบบฉับพลันนี่คือหลักนะคะของโหราศาสตร์ในศาสตร์ที่ดิฉันศึกษานะคะแต่ถ้าจิตคุณโฟกัสนะคะงานที่สีเทาสีมืดสีดำก็ต้องระมัดระวังหน่อยเพราะผลกำไรผลตอบแทนอาจจะนะคะเข้ามาหาคุณแต่ก็มีปัญหาตามมานั่นเองนี่คือด้านราหูค่ะนะคะเนื่องจากดาวราหูโยกเข้าภพเรือนวินาศและภพเรือนนี้มีดาวราหูเหมือนกันนะคะจะเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลันนะคะเกี่ยวข้องกับเครือข่ายผู้คนเทคโนโลยีโดยเฉพาะกลุ่มงานที่เกี่ยวกับออนไลน์โซเชียล นักคอนเทนต์ศิลปินนักศิลปะนะนักที่ออกสื่อสารนะคะมีแฟนคลับ เอฟ ซี พวกนี้จะมาแรงมาดีในกลุ่มของราหูค่ะถ้าทำงานที่เกี่ยวกับ โซเชียลมีเดียออนไลน์นะคะนักคอนเทนต์นักทำข่าวต่างๆสายเนี่ยนะคะดีต่อราหูหมดเลยรวมถึงหมอดูสังเกตหมอดูนะแม้จะมีเรื่องดราม่าแต่หมอดูไม่ตกเลยเพราะอะไรมันมีมามากกว่า สองพัน ปีค่ะถ้าหมอดูจะตายคงตายมานานแล้วนะคะนะมันนานนั่นเองนะคะแต่เราผู้เสพผู้ดูก็ต้องใช้วิจารณญาณค่ะนะคะเสพฟังด้วยสตินั่นเองอย่าเข้าไปเชื่อในทันทีเพราะหมอดูที่นะคะประจำตัวของทุกท่านแม่นยำแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์เลยนะคะนั่นคือจิตของทุกท่านนะคะ นะคะและก็เป็นไปตามหลักของธรรมะและวิทยาศาสตร์ด้วยค่ะส่วนหลักของโหราศาสตร์เป็นหลักของสถิติฉะนั้นเพื่อนๆก็ต้องพิจารณาค่ะมาดูนะคะฉะนั้นเดือนนี้สิ่งที่นะคะคุณมีเป้าหมายมีความฝันลงมือลุยเลยค่ะนะคะโฟกัสสิ่งที่ถูกที่ต้องสีเทาระมัดระวังสี ขาวนะคะสัมมาอาชีพคุณลุยขยันเลยค่ะเพราะสิ่งนั้นจะบรรลุเป้าหมายคุณค่ะนี่คือจุดดีของราหูค่ะมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลัน โดยเฉพาะกลุ่มเทคโนโลยีกระแสอะไรใหม่ๆค่ะ นะคะฉะนั้นกลุ่มงานที่สอดคล้องดีต่อราหูงานออนไลน์นักคอนเทนต์นักข่าวดาราศิลปินยังดังอย่างต่อเนื่อง และรวมถึงสิ่งมืด นะมืดดำแอบซ่อนเร้นปิดบังอำพรางพวกนี้ค่ะ เงินดีจริงแต่จะถูกเปิดเผยด้วยค่ะด้านลบต้องระมัดระวังค่ะฉะนั้นจุดดีมีจุดระมัดระวังมีก็อย่าประมาทค่ะมาดูต่อมาค่ะดาวต่อมาคือดาวพระเสาร์ค่ะ ดาวพระเสาร์นะคะโยกเข้าภพเรือนนะคะถ้าเป็นราศีก็ราศีมีนนะคะสำหรับชาวราศี มีนนะคะ ก็ดาวพระเสาร์โยกเข้าภพเรือน นะคะ ลัคนาของชาวราศีมีนโดยตรงเลยนะคะ จุดดีคืออะไรช่วงนี้คุณอาจจะ ได้เรียนรู้ได้บทบาทใหม่ได้นะคะ เข้าใจชีวิตมากขึ้นค่ะนะคะ ข้อจำกัดด้านจิตวิญญาณคุณจะเริ่มชัดเจนนะคะ เพราะดาวพระเสาร์เนี่ยจะเกี่ยวข้องกับความคิดด้านจิตวิญญาณด้วยค่ะ ช่วงนี้คุณอาจจะเป็นช่วงที่นะคะ วิเคราะห์ไตร่ตรองทบทวนตัวเองด้วยค่ะ ด้านจิตวิญญาณค่ะ นี่คือท่าด้านของจิตวิญญาณนะคะ เพราะดาวพระเสาร์โยกเข้าจิตวิญญาณของคุณด้วยค่ะ คือตัวตนของคุณนั่นเอง ส่งผลต่อระบบการคิดนะคะ การไตร่ตรองและการเรียนรู้พัฒนาตนเองด้วยค่ะ นะคะ มีทั้งจุดดีและจุดที่ต้องระมัดระวัง จุดระมัดระวังข้อเสียของดาวพระเสาร์คืออะไรคิดมากจนเกินไป เครียดจนเกินไป นี่คือข้อไม่ดีของดาวพระเสาร์นะคะ เคร่งเครียดจนเกินไปนะคะ แต่ถ้าจุดดีคืออะไร ทำอะไรจริงจังเป็นระบบเป็นระเบียบค่ะนะคะ และทำให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นได้รับผลลัพธ์นะคะ นอกจากนี้ค่ะดาวพระเสาร์จะหมายถึงที่อยู่อาศัยบ้าน นะคะ บ้านที่ดินอสังหาริมทรัพย์ด้วย ฉะนั้นชาวราศีมีนมีโอกาสได้บ้านได้ที่ดินขายบ้านโดยเฉพาะใครที่ทำงานเกี่ยวกับนายหน้าขายอสังหาริมทรัพย์หรือรอขายอยู่ก็มีเกณฑ์ได้รับข่าวดีเกิดขึ้นด้วยเช่นเดียวกันค่ะนะคะอ่ะฉะนั้นค่ะช่วงนี้ค่ะนะคะ ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมเป็นต้นไปค่ะ ชาวราศีมีนมีโอกาสที่คุณจะนะคะจะนะคะเกี่ยวข้องกับบ้านที่อยู่อาศัยค่ะนะคะ รวมถึงการคิดนะวางแผนเกี่ยวกับบ้านที่อยู่อาศัย รวมถึงการใช้จ่ายการบำรุงการต่อเติมและก็การ ปรับปรุงบ้านซื้อบ้านใหม่ด้วยกัน นี่คือเรื่องของดาวพระเสาร์ที่โยกเข้าลัคนาของชาวราศีมีนนั่นเองนะคะอ่ะมาดูต่อมาดาวใหญ่อีกหนึ่งดาวคือดาวพฤหัสซึ่งดาวพฤหัสจะหมายถึงสติปัญญาความรู้ความสามารถการเรียนรู้การพัฒนาตนเองรวมถึงเฉลียวฉลาดนะคะเป็นปัญญาประดิษฐ์นั่นเองปัญญาจริตนะคะปัญญาจริตนะคะโยกเข้าภพเรือนนะคะ พันธุนะคะ เนื่องจากดาวพฤหัสเนี่ยมีโยกถึงสามครั้งในปีนี้ค่ะแต่ดิฉันจะพยากรณ์เฉพาะเดือนนี้อย่างเดียวค่ะนะคะเพราะพยากรณ์เป็นรายเดือนค่ะนะคะโยกสามครั้งมีช่วงวันที่ นะคะครั้งแรกก็คือเดือนพฤษภาคมวันที่สิบสามครั้งที่สองช่วงยี่นะคะช่วงเดือนตุลาและสุดท้ายปลายปีค่ะนะคะอ่าส่งผลอะไรนะคะถ้าช่วงตั้งแต่วันที่ นะคะ สิบสาม พฤษภาจนถึงเดือนตุลาส่งผลต่อ นะคะ การสื่อสารการเรียนรู้การปรับตัวค่ะ เทคโนโลยีกระแสใหม่ๆ คุณจะนะคะ จะเข้าไปเกี่ยวข้องกับการเรียนรู้สิ่งเหล่านี้ เช่นในองค์กรบริษัทคุณนำระบบเทคโนโลยีกระแสอะไรใหม่ๆมา ก็ทำให้คุณต้องเรียนรู้ต้องปรับตัวนั่นเองนะคะ นี่ก็คือในเรื่องของสื่อสารรวมถึงบางครั้งตัวคุณเองนะคะ เนื่องจากโลกมันเปลี่ยน เอ ไอ เข้ามามีบทบาทนะคะ ดิจิตอลตอนนี้กำลังจะเข้าสู่นะคะ บล็อกเชน ควอนตัมค่ะ ยุคของควอนตัมกำลังเข้ามา ก็อาจจะทำให้คุณต้องปรับตัว และมันอาจจะเริ่มเข้ามาให้คุณได้ใช้แบบไม่รู้ตัวด้วยนะคะ อ่ะ นี่ก็คือเรื่องกระแสใหม่ๆจะเข้ามาและส่งผลให้คุณปรับตัวหรือเรียนรู้ศึกษามัน และใครทันโลกแบบนี้ค่ะนะคะ ทันกระแส นะคะ ปรับตัวได้ค่ะ คุณจะอยู่ได้เพราะอะไรปรับตัวนั่นเองนะคะ อ่ะ ไม่ได้เครียดตามกับกระแสเพียงแค่เราปรับตัว แต่จิตเราไม่ต้องไปปรับค่ะ จิตเรามันอยู่กับที่อยู่แล้ว แต่โลกกระแสมันเดินแค่นั้นเองนะคะ นี่คือเรื่องของดาวพฤหัสสติปัญญานำพาสิ่งดีๆและเกี่ยวข้องกับญาติพี่น้องของคุณด้วยค่ะ มาดูในส่วนของดาวจรดาวดาวย่อยที่โคจรเดินประจำเดือนกัน ในเดือนนี้มีดาวพระศุกร์โยกเข้าลัคนาของคุณด้วยเกี่ยวข้องกับเงินนะคะ เพราะดาวพระศุกร์จะเกี่ยวกับเงินเกี่ยวกับธุรกิจการค้านะคะ รวมถึงความคิดไอเดียความคิดสร้างสรรค์และความรักด้วยค่ะ นอกจากนี้ค่ะ ดาวพระศุกร์โยกสองช่วงช่วงต้นเดือน อยู่ในลัคนาหลังจากนั้นกลางเดือนโยกเข้าภพเรือนการเงินค่ะ นั่นหมายความว่าเดือนนี้ค่ะ ตั้งแต่กลางเดือนเป็นต้นไปค่ะ เดือนพฤษภาคม มีเกณฑ์ได้รับข่าวดีหรือได้รับเงินก้อนเกิดขึ้นค่ะ ในเดือนพฤษภาคม มาจากความรู้ความสามารถสติปัญญาของคุณเป็นหลักเลย connection ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ อ่านอกจากนี้ค่ะ ก็เกี่ยวข้องกับการปรับตัวด้วยนะคะ มาดูต่อค่ะ ดาวจรต่อมาคือดาวอาทิตย์ดาวพระพุธสองดาวนี้โยกเข้าสหัชชะมิตรสหายเพื่อนฝูงสังคมการเดินทาง มีเกณฑ์การพบปะการเดินทางได้สื่อสารได้เจอเพื่อนใหม่โอกาสใหม่ๆนำพาให้คุณเห็นช่องทางในการทำธุรกิจช่องทางใหม่ๆในการสร้างรายได้ค่ะ ฉะนั้นจะเกี่ยวข้องกับคำพูดการสื่อสาร เพราะดาวพระพุธหมายถึงคำพูดการสื่อสาร connection การติดต่อค่ะ ก็จะเกิดขึ้นในเดือนนี้คุณอาจจะมีการเดินทางไปพบปะไปเจรจาหรือสื่อสารอะไรก็แล้วแต่จะมีโอกาสเจอมิตรใหม่เพื่อนใหม่และช่องทางดีๆเกิดขึ้น ทั้งสองดาวเนี่ยบวกกันเป็นคู่ที่ดีนะคะ ส่งผลโอกาสดีๆให้กับคุณด้วยค่ะ มาดูต่อมาค่ะ ดาวจรต่อมาคือดาวอังคารโยกเข้าปุตตะบุตรบริวารค่ะ ช่วงนี้ค่ะบุตรบริวารจะขยันขันแข็งเรียนค่ะนะคะอ่ะแต่ มันก็มีทั้งจุดดีและก็จุดนะต้องคอยเฝ้าระมัดระวังบุตรบริวารด้วยค่ะ เช่นใจร้อน บุตรบริวารอาจจะใจร้อน เครียดจนเกินไป โทสะโมโหอะไรแบบนี้ค่ะ เราก็แค่เข้าใจเขาค่ะ อย่าไปตามสถานการณ์หรือไปเคร่งเครียดหรือควบคุมเขาจนเกินไปค่ะ มาดูต่อมานะคะ ดาวต่อมาคือดาวพระเกต หมายเลขเก้า ดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ดาวแห่งปัญญา ดาวแห่งนะคะ จิตวิญญาณเช่นเดียวกัน ความก้าวหน้าต่างประเทศโยกเข้าภพเรือนนะคะอลิค่ะ มีทั้งจุดดีและจุดต้องระมัดระวัง จุดดีคืออะไร ผู้หลักผู้ใหญ่รัก มีความสำเร็จ ทำงานต่างประเทศรุ่งนะคะ อ่า นี่คือจุดดี ความก้าวหน้าและก็สนใจเรื่องจิตวิญญาณ ข้อเสียอย่านะคะ อย่าเบ่งจนเกินไป อย่าอีโก้เยอะ อย่านำคนอื่นมาก ถ่อมตนบ้างก็ดี เพราะอะไรจะทำให้คนอิจฉาขัดแย้งนั่นเอง ฉะนั้นเราก็นะคะ ทำอะไรด้วยสตินะคะ และก็สายกลางไว้ แล้วก็ลดอีโก้ลงมาหน่อย มั่นใจในตัวเองนั่นเองนะคะ นะ เขาเรียกว่าอ่อนน้อมถ่อมตน ถ่อมตนบ้างก็ดีค่ะ นี่คือดาวจรค่ะ มาดูดาวจรอีกหนึ่งดาว ดาวจันทร์ค่ะ ดาวจันทร์ดาวมหาเสน่ห์ ดาวแห่งนารีอุปถัมภ์นะนะคะ ดาวแห่งแม่นั่นเอง ดาวนะคะ ดาวจันทร์โยกเข้าภพเรือนนะคะ วินาศค่ะ และมีดาวราหูก็เข้าภพเรือนวินาศเช่นเดียวกันค่ะนะคะ ส่งผลอะไรเป็นคู่กันค่ะ ราหูบวกกับนะคะ อ่า จันทร์และราหูบวกกับราหูจันทร์นะคะ กับราหูส่งผลอะไร มีเสน่ห์ ถ้าด้านความรักช่วงนี้มีเสน่ห์มาก ทำให้คนเข้ามานะคะ ใครโสดอยู่ก็มีเกณฑ์คนต่างประเทศเข้ามา คนทางไกลเข้ามา นารีอุปถัมภ์นะ ใครมีคู่อยู่แล้วก็ต้องบริหารมหาเสน่ห์ดีๆ ไม่อย่างนั้นจะมีปัญหาเรื่องความรักนั่นเอง ฉะนั้นก็ต้องบริหารจัดการเรื่องเสน่ห์ดีๆหน่อยนั่นเองนะคะ นี่คือกลุ่มดาวจรดาวโยกในเดือนนี้ค่ะ มีดาวใหญ่อีกหนึ่งดาวไม่ได้โยกไม่ได้เดิน แต่ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงทางการเงินทรัพย์สินนั่นก็คือดาวมฤตยูค่ะ เพราะดาวมฤตยูเป็นดาวใหญ่ค่ะ ไม่ได้โคจรเลยอยู่ในภพเรือนสหัชชะ มิตรสหายเพื่อนฝูงสังคมการเดินทางค่ะ และมฤตยูเนี่ยเป็นดาวแห่งการทำลายเป็นดาวแห่งกระแสโลกใหม่เทคโนโลยี และเกี่ยวข้องกับเงินทรัพย์สินด้วยค่ะ ฉะนั้นค่ะนะคะ คุณอยู่เฉยๆไม่ได้คุณต้องนะคะ ติดต่อสื่อสารพูดคุยพบปะผู้คนค่ะ เงินถึงจะเข้ามาหาคุณทรัพย์สินคุณถึงจะมา นี่คือกลุ่มดาวที่สำคัญสำคัญค่ะ มาดูนะคะ ภาพรวมการพยากรณ์เดือนนี้ค่ะ สำหรับชาวราศีมังกรนะคะ ในเดือนนี้นะคะ เดือนนี้นะคะ ตั้งในเดือนนี้ชาวราศีมังกรจุดเด่นนะคะ จุดเด่นนะคะ จุดเด่นเลยคือเรื่องของนะคะนะคะการเปลี่ยนแปลงนะคะการเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลันถ้าเรื่องของการงานจะมีการเปลี่ยนแบบกระทันหันนะคะเปลี่ยนแปลงภายในองค์กรนะคะนะคะมีความคิดแหวกแนวนะคะหรือคุณได้รับนะคะอ่าให้ นะคะทำโปรเจกต์ใหญ่ๆที่เปลี่ยนไปจากเดิมหรือบทบาทหน้าที่ใหม่ๆอ่าฉะนั้นนะคะคุณก็วางแผนเตรียมรับไว้ได้เลยค่ะนะคะพร้อม ที่จะปรับตัวถ้าเราไม่ปรับตัวเราก็อยู่กับองค์กรนั้นไม่ได้ค่ะเพราะองค์กรจะมีเกณฑ์การปรับ ตัวเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นด้วยค่ะนี่คือเรื่องที่เด่นๆที่เกี่ยวข้องกับราหูและจะเกี่ยวข้องกับการเรียนรู้ของคุณการพัฒนาการปรับตัวการเปลี่ยนแปลงของคุณฉะนั้นอย่ากลัวในการเปลี่ยนแปลงเรียนรู้และพัฒนาลุยเลยค่ะ สิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นค่ะถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ๆไปค่ะนี่คือเรื่องของการงานสำหรับใครเป็นนักธุรกิจพ่อค้าแม่ขายคุณก็ต้องเตรียมเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเช่นเดียวกันถ้าเกิดคุณยังย่ำอยู่กับที่แต่โลกมันเปลี่ยนคุณก็อาจจะไม่ทันคนอื่นก็ได้นะคะฉะนั้นก็ลองเรียนรู้ช่องทางใหม่ๆหาโอกาสใหม่ๆเช่นหาความรู้หากลุ่มลูกค้าใหม่หรือคิดผลิตภัณฑ์ใหม่ๆค่ะถ้าเป็นนักธุรกิจค่ะก็จะทำให้ นะคะธุรกิจคุณมีโอกาสขยายมีโอกาสเปลี่ยนแปลงนะคะเติบโตอย่างต่อเนื่องนั่นเองนี่คือเรื่องของธุรกิจกลุ่มงานออนไลน์โซเชียลนำเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาปั้งดังเฮงค่ะกลุ่มงานพวกนี้จะดีนะคะอ่าต่อราหูนะคะฉะนั้นนะคะดาวใหญ่ทั้งสามดาวเกี่ยวข้องกับดาวพฤหัสการเรียนรู้ดาวราหูเทคโนโลยีออนไลน์นะคะและ ดาวพระเสาร์การปรับตัวค่ะอย่าไปเครียดจนเกินไปนะคะโอ้โหเกี่ยวกับจิตวิญญาณเกี่ยวกับความรู้และเกี่ยวกับโลกใหม่ด้วยนะคะทั้งสามดาวฉะนั้นช่วงนี้คุณสังเกตโลกนะคะเรื่องของโลกสังสังอ่าสังคม เทคโนโลยีสงครามเห็นไหมในต่างประเทศค่ะนำเรื่องของเทคโนโลยีสมัยใหม่มาใช้กันอย่างอเมริกาค่ะ นะคะเรื่อง เอ ไอ หุ่นยนต์ค่ะนะคะเรื่องเทคมาเลยช่วงนี้ค่ะนี่แหละโลกกำลังเปลี่ยนค่ะเราก็ลองไปศึกษาหาข้อมูลปรับตัวให้ทันแค่นั้นเองนะคะเราก็จะอยู่ได้ในธุรกิจ นี่คือเรื่องของนะงานที่ต้องปรับตัวอย่ากลัวการเปลี่ยนแปลงนั่นเองในเรื่องของการงานนะคะ มาดูต่อนะคะในส่วนของการงานนะคะ ภาพรวมนะคะของการงานขอสรุปอย่างนี้ค่ะภาพรวมของการงานชาวราศีมีนนะคะก็ดาวพระเสาร์ย้ายดาวราหูย้ายนะคะดาวพฤหัสนะคะ ถ้าเราเตรียม พร้อมรับปรับคุณก็ผ่านไปได้ค่ะ แม้จะเหนื่อยหน่อยสู้ นะคะ คุณก็จะผ่านพ้น ความสำเร็จการเติบโต นะคะ สิ่งที่คุณคาดหวังก็จะเกิดขึ้นให้มองแผนระยะยาว สำหรับใครที่เป็นนักลงทุนนะคะ นักเก็งกำไรเช่นทองหุ้น สินทรัพย์ดิจิตอลยังไปได้ไหม เดือนพฤษภาคมเป็นต้นไปเป็นเดือนที่ดีสำหรับคุณเลยค่ะ เพราะมีเกณฑ์ได้ผลตอบแทนหรือได้รับเงินจากการลงทุนสิ่งเหล่านี้นะคะ ก็เรียกว่า turn around หรือผลลัพธ์ตอบแทนกลับมา แต่มันไม่ได้มาในรูปของก้อนใหญ่ๆ มันค่อยๆทยอยค่ะ ฉะนั้นเรื่องของการเงิน เงินจะเข้ามาช้าๆแต่มั่นคงค่ะ เหมาะกับการวางแผนระยะยาวและมีโอกาสที่คุณจะเคลียร์ปิดหนี้ได้ด้วยตั้งแต่เดือนพฤษภาคมเป็นต้นไปค่ะ นี่คือเรื่องของการเงินที่จะเกิดขึ้นถือว่าการเงินค่อนข้างโดดเด่น การเงินมีโอกาสหมุนได้เก่งคล่องไม่มีปัญหาสะดุดนะคะ สำหรับใครที่โอ้โหมีปัญหาเรื่องการเงินเดือนนี้จะไปได้ไหม ไปได้ค่ะ เกิดราศีมีนเหมือนกันทำไมบางคนไม่ได้มีปัญหาการเงิน เพราะอะไร เพราะจิตวิญญาณแต่ละคนไม่เหมือนกัน ความคิดไม่เหมือนกัน อารมณ์ไม่เหมือนกันนะคะ จึงส่งผลต่อการตัดสินใจค่ะ เขาเรียกว่าสติปัญญาในด้านจิตวิญญาณแตกต่างกัน ส่งผลต่อการ action การลงมือที่แตกต่างกัน ฉะนั้นค่ะศาสตร์ของตำราหมอดูเป็นเกณฑ์สถิตินะคะ เกิดราศีเดียวกันไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะเหมือนกันนะคะ ฉะนั้นหลักนะคะที่อาจารย์นำมาอ่านเนี่ยมันเป็นเกณฑ์เท่านั้น บางคนอาจจะไม่ได้มีเกณฑ์ปัญหาเงินหมุนเลย แต่บางคนอาจจะมีค่ะนะคะ เพราะอะไรนะคะ ความรู้นั่นเองและเราสามารถเปลี่ยนดวงชะตาได้ไหม เปลี่ยนได้ แต่คุณต้องกลับไปเปลี่ยนที่จิตวิญญาณคุณ อุปนิสัยคุณค่ะ จิตวิญญาณก็คืออุปนิสัยคุณนั่นแหละนะคะ อ่า ชีวิตคุณก็จะเปลี่ยนโลกภายในเปลี่ยน นะคะ เมื่อโลกภายในเปลี่ยนภายนอกจะเปลี่ยนตาม อาจจะเคยได้ยินสิ่งนี้นะคะ ส่วนหลักโหราศาสตร์เป็นเพียงเกณฑ์เท่านั้นนะคะ ฉะนั้นเรื่องของการเงินเกณฑ์เนี่ย เงินจะเป็นลักษณะหมุนเงินนะคะ เงินสามารถจะหมุนนะคะ ได้มาจ่ายไปในการลงทุนในการต่อยอด จะเป็นการช่วงของการต่อยอดการลงทุนนั่นเอง ช่วงนี้เช่นทำธุรกิจเงินกำไรผลตอบแทนออกมาก็ไปขยายธุรกิจต่อนั่นเองนะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ นี่คือเรื่องของการเงิน ฉะนั้นก็ต้องวางแผนแบ่งเงินจัดสรรให้ลงตัวค่ะ จะได้ไม่มีปัญหาเดือดร้อนเรื่องของการเงินค่ะนะคะ มีเกณฑ์ได้ลาภลอยแบบฟุกๆ ตรงนี้ก็ต้องนะคะทำบุญทำทานด้วยนะคะ เพราะอาจารย์อ่านเป็นเกณฑ์นะคะ บางท่านบอกเอ๊ะไม่เห็นได้โลโชคลาภเลย เป็นเกณฑ์ตามตำราค่ะนะคะ สิ่งหนึ่งบุญนะคะ แต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ ฉะนั้นก็ต้องหมั่นทำบุญทำทานกันในเดือนนี้ถ้าตามหลักนะคะของตำราสถิติก็คือมีเกณฑ์ได้ลาภแบบฟุกๆนะคะไม่ได้คาดฝันนั่นเองนะคะอ่ะนี่คือเรื่องของนะคะโชคลาภนะคะที่จะเกิดขึ้นนะคะแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะคะเพราะอยู่ที่บุญกุศลของแต่ละคนค่ะมาดูในเรื่องของความรักค่ะความรักคนโสดนะคะจะมีเกณฑ์มีคนเข้ามาแต่ก็ให้ใจเย็นๆนะคะอย่าเร่งรีบค่ะเพราะมันเป็นช่วงของราหูด้วยบางทีคนเข้ามายังไม่ค่อยจริงจังเท่าไหร่ต้องใช้เวลา เขาสำหรับคนมีความรักอยู่แล้วช่วงนี้ดูแลกันค่อนข้างดีค่ะก็ต้องบริหารเสน่ห์ตัวเองด้วยนะคะอย่าให้นะคะอย่าให้เสน่ห์มากจนแฟนหึงหวงนะคะก็ต้องรู้จักบริหารเสน่ห์ให้ดีกับคนรักด้วยค่ะนี่คือเรื่องของความรักค่ะ นะคะเรื่องของความรักสรุปโสดรอก่อนค่ะนะคะใจเย็นๆนะคะคนมีคู่ นะคะชวนกันไปทำบุญทำพระทำทานปรับจูนเข้าหากันรักกันนะคะ ความรักยังถือว่าดีอยู่ค่ะนะคะเป็นช่วงของการเรียนรู้นั่นเองนะคะและ ปรับตัวเข้าหากันนะคะอ่ามาด้านด้านสุขภาพค่ะนะคะด้านสุขภาพโดยรวมยังถือว่าดีอยู่นะคะยกเว้นบางท่านที่มีโรคประจำตัวเกี่ยวกับโรคภูมิแพ้ภาวะซึมเศร้า และเกี่ยวกับหมาโรคเก่าเรื้อรังพวกนี้ต้องดูแลตัวเองเยอะๆหน่อยทำไมถึงมุ่งเน้นกลุ่มที่มีโรคประจำเนื่องจากดาวพระเสาร์ราหูมันย้ายมันส่งผลต่อความเครียด พอเกิดความเครียดก็ส่งผลต่อสุขภาพนั่นเองฉะนั้นวิธีแก้ คืออะไรนะคะเวลาเราเครียดเนี่ยมันส่งผลต่อชีวิต ดวงชะตาเราเลยเพราะการตัดสินใจเราจะผิดพลาดค่ะ การทำงานจะไม่มีประสิทธิภาพนั่นเองฉะนั้นเราต้องดูแลที่จิตเราก่อนควบคุมความคิดอารมณ์ได้ค่ะการตัดสินใจเราก็จะดีผลลัพธ์การกระทำทางการงาน หรือชีวิตเราก็จะดีตามเราแก้ด้วยวิธีการเจริญสติฝึกสติฝึกสมาธิตามหลักคำสอนพระพุทธศาสนาเลยค่ะนะคะทุกศาสนาจริงๆก็สอนเรื่องเกี่ยวกับสติกันอยู่แล้วสมาธิกันอยู่แล้วนะคะก็นำ นะคะอ่าเรื่องของสมาธิเอามาใช้มาปรับมาแก้ให้จิตเรามันไม่เครียดจนเกินไปนะคะหรือออกกำลังกายนะคะพักผ่อนบ้างนะคะหากิจกรรมทำที่มันทำให้เรารู้สึกดีผ่อนคลายนั่นเองค่ะ นี่คือเรื่องของนะคะด้านสุขภาพการเสริมดวงค่ะถ้าตามหลักโหราศาสตร์เลยคือการสวดมนต์นะคะเสริมในเดือนนี้ค่ะการสวดมนต์จะเสริมเรื่องมหาเสน่ห์เมตตานะคะสวดมนต์นะคะพูดโพชฌงค์เจ็ดหรือพาหุงมหากาฬนะคะมหากาฬนะคะมหากาฬนะคะอ่ารวมถึงสวดมนต์ในบทอื่นๆก็ได้เพราะหัวใจสำคัญการสวดมนต์ให้คุณเข้าใจอยู่อย่างหนึ่งคือการสวดมนต์ต้องมีสติอยู่กับบทสวดมนต์มันก็จะเป็นสมาธิอย่างหนึ่งนะคะก็ลดความเครียดได้ด้วยนั่นเองนะคะและสวดมนต์ให้เกิดปัญญาเราก็รู้ตามภาษาที่เราสวดด้วยค่ะคือมี คำแปลด้วยก็จะทำให้เราได้ปัญญาด้วยการสวดแบบมีสติรู้เนื้อรู้ตัวพวกนี้ได้ทั้งปัญญาและสมาธิค่ะ อ่ะ มาดูต่อนะคะ การเสริมดวงที่ไม่เสียเงินเลยนะคะ คือการเจริญสติฝึกสตินะคะ เพราะเราทุกคนน่ะนะคะ เราอยู่กับปัจจุบันตลอดเวลานะคะ ซึ่งเรามีโอกาสเลือก เรามีโอกาสแก้ นะคะ อุปนิสัยเรา กรรมในอดีตเราแก้ไม่ได้ แต่เราสร้างแก้ในกรรมปัจจุบันได้ค่ะ ตรงนี้เนี่ยแหละจะนำพาดวงชะตาอนาคตคุณเปลี่ยนไป เพราะปัจจุบันคุณเปลี่ยนอนาคตก็ นะคะ มันจะบ่งบอก ในอนาคตให้กับคุณนั่นเองนะคะ ฉะนั้นค่ะ สำหรับการพยากรณ์คงจะจบเพียงเท่านี้ค่ะ ก็ขอให้เพื่อนๆตั้งแต่เดือนพฤษภาทุกคนนะคะ ประสบความสำเร็จทั้งทางด้านทางโลกนะคะ ตามที่ปรารถนาและด้านจิตวิญญาณ พัฒนาจิตวิญญาณก็จะทำให้มีแต่เรื่องดีๆเกิดขึ้นค่ะนะคะ สำหรับเดือนนี้นะคะ ดาวใหญ่ที่เกี่ยวข้องอย่าตื่นตระหนกอย่ากลัวนะคะ ช่วงนี้หมอดูก็ออกมาพยากรณ์มีทั้งจุดดีจุดลบพากันไป เราก็พิจารณาด้วยสติบวกปัญญาเราค่ะ อย่าไปตระหนกหรือกลัวในส่วนการพยากรณ์ด้านลบๆนะคะเพื่อนหัวใจสำคัญหมอดูประจำตนของทุกท่านเลยคือจิตวิญญาณค่ะ พัฒนาจิตวิญญาณชีวิตเราก็เปลี่ยนแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะแบ่งปันเพียงเท่านี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ